วันนี้คุณเป็นหนึ่งในคนที่เวลาไปเที่ยวไป hang out กับเพื่อน หรือเวลาไปงานแต่งงาน คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร เพราะว่าคุณเต้นไม่เป็น วันนี้เรามี สาม เทคนิคค่ะ ที่จะช่วยให้คุณดูดีขึ้นได้โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับการเต้นเลย และ สาม เทคนิคนี้คืออะไร เทคนิคแรกค่ะ สิ่งนี้เรียกว่า rhythm ค่ะ rhythm ก็คือจังหวะ tempo ของมันนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าทำไมคุณจะต้องรู้เรื่องของ rhythm ทุกคนฟังเพลงอยู่แล้วถูกไหมคะ ทุกคนได้ยินเสียง แต่มันอาจจะมีเทคนิคบางเทคนิคเล็กน้อยที่คุณจะต้องจับให้ได้ว่าถ้าคุณจะทำบางอย่างให้ลงล็อกกับ beat เนี่ย มันต้องนับยังไง มันต้องฟังยังไงนะคะ ในที่นี้อุ้มไม่ได้จะบอกให้ทุกคนว่าทุกคนจะต้องเต้นเป็นนะคะ แต่อุ้มแค่จะบอกว่าเมื่อเวลาที่คุณออกไปอยู่ในงานสังสรรค์ ออกไปงานเลี้ยง ออกไปเจอเพื่อน สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณก้าวออกจาก comfort zone โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยากเย็นสำหรับเราเลย อุ้มจะมาแนะนำการฟัง rhythm แบบง่ายๆที่สุดที่คุณทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเพลงที่เป็นเพลงช้าให้ฟังก่อนนะคะ ทีนี้เสียงมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตึง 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 ซึ่งโดยปกติแล้วค่ะ เวลาเรานับเราจะนับหนึ่งถึงแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต่วันนี้ค่ะ มันง่ายกว่านั้นเยอะเลยค่ะทุกคน อุ้มจะให้ทุกคนนับแค่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง จังหวะแค่นี้เลยค่ะ ตึง ตะ ตึง ตะ ตึง ตะ แล้วเวลาที่คุณนับ หนึ่ง สอง ให้คุณลองขยับร่างกายตามจังหวะนะคะ ใช้ร่างกายส่วนใดก็ได้ ทำแค่จังหวะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อย่างเช่น คุณอาจจะขยับหัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง คุณจะดีดนิ้ว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง คุณจะใช้หัวไหล่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เดี๋ยวอุ้มจะมีอีกหนึ่งบีทให้ทุกคนฟังนะคะ ที่เร็วขึ้นค่ะ ลองฟังกันดูนะคะ แล้วเวลาสิ่งที่เราได้ยินเห็นไหมคะ จังหวะเราเหมือนเดิมเลยค่ะ ตึง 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 เรานับแค่หนึ่ง สอง แต่เป็นจังหวะที่เร็วขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง คุณอาจจะใช้โดยการ snap หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หัวไหล่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เวลาที่คุณขับรถ เวลาที่คุณนั่งว่างไม่ได้ทำอะไร คุณอาจจะใช้แค่นิ้วเคาะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ยังได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะ จะทำให้คุณเป็นคนที่เข้าจังหวะได้ง่ายมากเลยค่ะ เทคนิคนะคะ ถ้าทำให้ดีขึ้น หนึ่ง สอง มันอาจจะเร็วไปสำหรับบางคนใช่ไหมคะ มีอีกหนึ่งวิธีค่ะ ที่จะทำให้คุณเข้าจังหวะได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม อันนี้อุ้มจะให้ทุกคนฟังจังหวะที่เป็นจังหวะดังขึ้นนะคะ อุ้มอยากจะให้ทุกคนได้ยินเสียงที่สองค่ะ เพราะเสียงที่สองจะเป็นเสียงดังกว่านะคะ ทีนี้จากการที่คุณทำตึงตะตึงตะคุณอาจจะใช้แค่ตึงตะตึงตะตึงตะคิดแค่จังหวะที่ดังที่สุดที่คุณได้ยินค่ะนั่นคือจังหวะที่สองที่เรานับกันเพราะฉะนั้นแล้วลองทำดูนะคะเข้ากับเพลงคุณอาจจะใช้ snap เหมือนเดิม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แค่นี้ค่ะเมื่อไหร่ที่คุณ move ตรงจังหวะนะคะ move ได้ลง rhythm นะคะคุณจะดูดีขึ้นมาแน่นอนค่ะไม่เชื่อลองไปทำดูค่ะ เทคนิคที่สองค่ะเลิกทำอะไรที่มันผิดธรรมชาติกับแขนของคุณนะคะจริงๆธรรมชาติมนุษย์เราเป็นยังไงคะเราก็เดินธรรมดานะคะเราก็ปล่อยให้แขนเรามัน flow ตามกับ body ของเราถูกไหมคะเราไม่ได้ไป force มันว่ามันจะต้องขึ้นมาเป็นอย่างนี้แต่พอเมื่อไหร่ที่มันเป็นเต้นคุณจะคิดทันทีว่าฉันจะต้องออกท่าทางบางอย่างกับมือซึ่งมันไม่จำเป็นค่ะเทคนิคง่ายๆเลยนะคะถ้าคุณเต้นไม่เป็นเนี่ยคุณไม่ต้องพยายามที่จะออกไม้ออกมือให้มันเยอะค่ะเราแค่โฮแขนไว้ข้างลำตัวแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วเราก็แค่ move มันไปตามจังหวะไม่ต้องเกรงไม่ต้องพยายามที่จะทำให้มันตึงเกินหรือว่าแคบเกินหรืออะไรอย่างนี้ปล่อยสบายค่ะถ้ามันจะไหลถ้ามันจะ flow ไปตามตัวก็ให้มันปล่อยไปค่ะเทคนิคเลยนะคะเหมือนกับเรียนบุคลิกภาพเลยค่ะมือเราจะต้องอยู่ด้านบนประมาณช่วงตัวช่วงนี้ค่ะซึ่งมันจะทำให้คุณดูบุคลิกภาพดีถูกไหมคะเวลาคุณ present งานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันเลยค่ะวิธีนี้ถ้าคุณอยากดูดีนะคะให้ตั้งมือโฮมือไว้ตรงนี้ค่ะคุณอาจจะถือ drink ของคุณจับไว้เพื่อให้มือคุณมันโฮอยู่แบบนี้ได้นะคะแล้วคุณก็ move ไปหรือว่ามีการแบบโยกแค่นี้ในระดับลำตัวนะคะถ้าคุณไม่อยากให้มันดูโอเวอร์เกินแต่ถ้าใคร feel มันมาไปเกินเลยก็ปล่อยมันไปนะคะไม่ได้ผิดนะคะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติและศิลปะอยู่แล้วอันนี้ที่อุ้มอยากจะแนะนำทุกคนนะคะแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเทคนิคเหล่านี้จะช่วยคุณได้ถ้าคุณไม่มีไอเดียเลยในการที่จะขยับขยายอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะทำให้ดูบุคลิกดีด้วยแล้วก็ดู cool ด้วยนะคะเวลาอยู่ต่อหน้าสาธารณชนเข้าสังคมอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยคุณได้ข้อที่สามค่ะเทคนิคสุดท้ายที่จะช่วยคุณนะคะจงจำไว้เลยค่ะว่าทุกท่วงท่าทุกลีลาท่าทางที่คุณส่งออกสื่อสารออกไปนะคะให้คุณมั่นใจกับมันค่ะประเด็นคือทุกวันนี้เราคิดเยอะเกินไปค่ะในการที่อย่างที่บอกอะค่ะเรากลัวที่จะดูไม่ดีเรากลัวที่จะดู weird ดูแปลกในสายตาเพื่อนการขยับมันเป็น movement ที่ธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วค่ะเราจะขยับแบบไหนก็ได้มันคือให้ใจของคุณเป็นนายร่างกายของคุณนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นจงมั่นใจในท่วงท่าและลีลาของคุณทุกอันที่ออกไปนะคะบวกกับใช้ eye contact ที่คุณมีนะคะเวลาที่คุณอยู่ในสาธารณชนรอยยิ้มและ eye contact จะช่วยให้คุณดูดีมีเสน่ห์ดู cool ถึงแม้คุณจะขยับแค่ tempo ที่อุ้มบอกตั้งแต่อันแรกหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แต่คิดดูสิคะ ถ้าคุณทำสิ่งนี้ด้วยหนึ่งความมั่นใจ รอยยิ้มสายตา การ move ที่ตรงจังหวะ มือที่โฮไว้ด้านบน แค่นี้ค่ะ สาม เทคนิคนี้จะทำให้คุณดูดีขึ้นมาทันทีโดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเต้นอะไรเลย ให้คุณมั่นใจในทุกครั้งที่คุณแสดงออก มั่นใจในทุกครั้งที่คุณใช้สายตา มั่นใจในรอยยิ้มของคุณ สิ่งที่คุณทำมันถูกค่ะจำไว้ค่ะ ทุกครั้งที่คุณ move way ที่คุณเลือกทางที่คุณไป สายตาที่คุณมองมันถูกต้องแล้วค่ะ คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แล้วคุณก็ทำมันได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะสิ่งนี้ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในการ move ของคุณแน่นอนค่ะ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อุ้มอยากให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวอุ้มจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากทุกคนอีกแน่นอนค่ะ